เอาละนายชาตรี ไหนลองบอกมาสิว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่
ผมรักดนตรีครับ ไม่ใช่รักธรรมดานะครับ รักมานานแล้วด้วย แต่ไม่มีโอกาสได้ทำความรู้จักจริงๆจังๆสักที สามปีนี่แหละครับที่ผมจะรู้จักเธอ เอ้ย ดนตรีนะครับ อย่างลึกซึ้งสักที
อ่า อ่าโอเคโอเค
แล้วมาเรียนที่เนี่ยพ่อแม่เขาว่าไง
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
แน่ใจแล้วนะ ว่าอยากเป็นนักดนตรี
แน่ใจครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ ขอยืมไม้กลองหน่อยได้ไหมครับ
เอาละทีนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
Single Stroke Roll เอาละละพอละ Unison and Flam Combination โอเคโอเคพอละ Double pedal and sixteen note fills.
สายล่อฟ้า